ถามไปยังคนไทย 50 กว่าล้านคนทั่วประเทศ ที่เขาเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในยุคนี้ฮะ ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นไหนในประวัติศาสตร์ชาติไทยไม่เคยมีคนรุ่นไหนเลยฮะ ที่เดินเข้าคูหาเลือกตั้งแล้วประเทศไทย ไม่เคยมีการปฏิวัติรัฐประหาร น่าตกใจนะครับตราบใดที่เรายังคงอยู่ในระบบการเมืองแบบนี้ มีใครในประเทศนี้ที่จะต้องเจ็บปวดบ้าง พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรใช่ไหมครับที่วันนี้ผลผลิตราคาก็ยังตกต่ำ ปุ๋ยก็แพงหนี้ก็ท่วมหัวแถมยังต้องเป็นหนี้นอกระบบเพราะกู้ไปหล่อเลี้ยงครอบครัว ใช่คนไทยทุกคนไหมครับ ที่ต้องทนอยู่กับปัญหาฝุ่น PM 2.5 เหมือนตายผ่อนส่งทุกๆปี กฎหมายอากาศสะอาดก็ยังล่าช้าผ่านสภาออกไปไม่ได้ ปัญหาน้ำท่วมไฟป่าก็ยังไม่เคยมีรัฐบาลยุคใดสมัยใดที่เข้ามาบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นระบบเสียที น้ำไหลไฟสว่างทางดีมีงานทำ เป็นความขวัญที่อยู่ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 1 ในปี 2504 ครับ 60 กว่าปีมาแล้วลองหันไปดูพ่อแม่พี่น้องในต่างจังหวัดครับหลายพื้นที่วันนี้น้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างทางไม่สะดวก จะไปโรงพยาบาลก็ต้องตื่นตั้งแต่ตี 5ไปต่อคิวที่โรงพยาบาลอำเภอโครงสร้างเศรษฐกิจไทยในปัจจุบันนั้นกำลังอ่อนแอ อุตสาหกรรมของประเทศเรากำลังล้าหลัง และไม่สามารถฟื้นตัวได้เร็วเหมือนประเทศอื่นๆนี่ไม่ใช่เหตุบังเอิญครับท่านประธานแต่เป็นวงจรที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แสดงให้พวกเราเห็นว่า หากปราศจากปัจจัยเชิงบวกที่ไทยได้รับอานิสงส์จากการเมืองโลกภายนอก เราแทบไม่เคยเติบโตแบบก้าวกระโดดด้วยลำแข้งของเราเองเลยครับท่านประธาน และในวันที่โลกมีแต่ปัจจัยเชิงลบซัดเข้าหาประเทศไทย เราก็ดูดซับแรงกระแทกเหล่านั้นเข้ามาเต็มๆไม่ว่าจะเป็นโควิดสงครามการค้าสินค้าราคาถูกหรือปัญหาทุนเทาก็ตาม นี่คือเหตุผลที่พรรคประชาชนครับเรามุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่ง ที่จะเปิดประตูสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ดังนั้นสิ่งที่พรรคประชาชนจะทำหน้าที่ในช่วง4 เดือนต่อจากนี้ ในสภาวะรัฐบาลเสียงข้างน้อยหรือฝ่ายค้านเสียงข้างมากก็คือ ประการที่1ครับการเปิดประตูสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ภายใน4 เดือนนี้เราต้องผลักดันการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญหมวด 15/1 ให้แล้วเสร็จก่อนการยุบสภา โดยที่มาของผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญจะต้องมีความยึดโยงกับประชาชนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ภายใต้กรอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ประการที่2ครับ เราสามารถผลักดันกฎหมายที่เป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้มากที่สุด ภายในช่วงเวลาไม่ถึง1เดือนที่ผ่านมาครับ สภาผู้แทนราษฎรสามารถผ่านกฎหมายทั้งวาระ3และวาระ1ได้ถึง11ชุด ครอบคลุมทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมและคุณภาพชีวิตครับ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายกระจายอำนาจการแข่งขันทางการค้า กฎหมายแก้หนี้ล้มละลายสมัครใจคุ้มครองแรงงานควบคุมมลพิษศาลทหารและการนิรโทษกรรมคดีที่ดินให้กับประชาชนที่ถูกรัฐดำเนินคดีอย่างไม่เป็นธรรมโดยไม่นิรโทษกรรมให้นายทุนที่บุกรุกที่ป่า ยังมีกฎหมายอีกหลายชุดครับที่เพื่อนสมาชิกสามารถร่วมกันผลักดันได้ ในระยะเวลาที่เหลืออยู่ไม่มากอย่างเช่นพรบอากาศสะอาดเป็นต้น ประการที่3ครับท่านประธานในช่วง4เดือนนี้ รัฐบาลใหม่ สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ทั้งด้านเศรษฐกิจคุณภาพชีวิตความมั่นคงและอาชญากรรมข้ามชาติ รวมถึงปัญหาที่ตกค้างมาจากรัฐบาลชุดก่อนได้หลายเรื่อง ซึ่งเพื่อนสมาชิกจากฝ่ายค้านของผมจะลุกขึ้นอภิปรายต่อจากนี้ในอีก2วัน ประการสุดท้ายครับผม ในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน จะยังคงทำหน้าที่ถ่วงดุลตรวจสอบรัฐบาลอย่างเต็มที่ เพราะพรรคประชาชน ไม่ได้ใช้เสียงของพวกเรา โหวตให้กับคุณอนุทินเพื่อให้รัฐบาลใหม่เอาอำนาจไปใช้โดยมิชอบ หรือเพื่อสนับสนุนการแต่งตั้งบุคคลที่ไม่มีความเหมาะสมมาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีหรือเพื่ออนุญาตให้รัฐบาลเข้าไปแทรกแซงการดำเนินคดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขากระโดงหรือหัวสว และการตรวจสอบคดีทุจริตในรัฐบาลที่ผ่านมา